สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหญิงไปเจอข้อความ จาก สื่ออันนึงนะคะที่พูดถึงคำว่า Cycle Breaker นะคะ ก็ใน ข้อความที่ไปอ่านเจอเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวเราเนี่ยอาจเป็น Cycle Breaker ในครอบครัวของเราเองนะคะ เมื่อเราเห็นบางอย่างที่ไม่ดีในครอบครัว ทั้งการกระทำคำพูดและความเชื่อที่จำกัดแล้วเราก็คิดว่าเราจะไม่ทำแบบนี้กับใคร เราจะไม่ส่งต่อมันให้กับ เด็กรุ่นต่อไปแล้วเราก็ยึดมั่นในคำนั้น เราอาจเป็น Cycle Breaker คนที่ทลายลูปเก่าๆที่ส่งต่อมาจากครอบครัวของเราเอง ก็ อันนี้นะคะหญิงก็ รู้สึกว่า ข้อความเนี้ยมันทริกเกอร์อะไรบางอย่างนะคะในตัวหญิงเอง ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าบางที การที่เรา เขาเรียกว่ายังไงอะบางคนอาจจะ รู้สึกว่าทำไมในครอบครัวของเรานะคะไม่ได้แต่งงานไม่ได้มีลูกหลานเยอะแยะมากมายหญิงก็มาสะท้อนมองเข้าไปนะคะจากมุมมองส่วนตัวในเรื่องนี้เนาะบางทีแต่ละคนเนี่ยค่ะเราก็จะมี เขาเรียกว่ามีจุดที่เป็น ที่เรามักจะมองไม่เห็นเนาะจุดที่เป็น รอยแผลของเราที่มันเกิดขึ้นมาตอนที่เราอาจจะยังเด็กมากๆและเราก็ ยังคงมี จุดหรือมีรอยแผลนี้ติดตัวเรามาจนกระทั่งเราเป็นผู้ใหญ่ สิ่งนี้ มันทำให้เรามีพฤติกรรมมีการตอบสนองมี reaction ที่เป็นการโต้ตอบกลับไปยังเหตุการณ์บุคคลสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบๆตัว ในครอบครัวหญิงเองอะนะคะหญิงก็รู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีนิสัยมีจิตใจมีสไตล์ที่ไม่เหมือนกันคือแต่ละคนเนี่ย มีบุคลิกหรือว่ามีสไตล์ที่แตกต่างกันไม่เหมือนกันเลยนะคะในบรรดาพี่น้องอย่างตัวหญิงเองหญิงก็มีโลกของหญิงที่ชัดเจนในแบบของเราเนาะทีนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็เห็นว่า บางทีเนี่ยบางคนที่เขามีความกลัวที่สะสมมานะคะพอเขาสะสมความกลัวเยอะๆโดยที่เขาไม่รู้ตัวเนี่ยมันก็เลยเกิดการปกป้องตัวเองเกิดการปกป้องตัวเองในแง่ที่ว่า บางทีเวลา เหมือนกับมีเหตุการณ์หรือเรื่องราวที่มันสามารถที่จะ ระบุได้อะเนาะว่าสิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นเพราะใคร ใครเป็นคนที่ทำเหตุการณ์นี้ให้เกิดขึ้น อย่างเช่นสมมุติเราทำแก้วแตกหรือว่าจานแตกอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ อาจจะหาบุคคลที่รับผิดชอบเนาะ แต่บางคนเนี่ยเขาก็อาจจะรู้สึกไม่กล้าแม้แต่จะรับผิดชอบกับแก้วที่เขาทำแตก อาจจะด้วยเหตุผลในอดีตที่เขาเองก็ไม่รู้ว่า อาจจะเคยถูกทำโทษหรืออาจจะเคยถูกตำหนิ อาจจะเป็นคำตำหนิที่ตัวเขาไม่ได้ทำแต่เป็นคนอื่นที่ปัดความรับผิดชอบมา อันนี้เราก็ไม่อาจจะล่วงรู้ได้ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในวัยเด็กอะค่ะ ในช่วงเวลาที่เรายังไม่สามารถที่จะ มี boundary หรือว่ามีพื้นที่หรือเรายังไม่มีวุฒิภาวะมากพอที่จะสามารถโต้กลับไปยังบุคคลที่เขาอยู่เหนือกว่าเรา อาจจะในครอบครัว อาจจะเป็นพ่อแม่หรือญาติหรือว่าใครที่มี เป็นคนที่กำลังเลี้ยงดูดูแลเราอะเนาะสิ่งนี้มันก็เลยทำให้เราเนี่ยเป็นไปได้ว่ามันทำให้เราเนี่ยระมัดระวังตัวแล้วก็ เหมือนเกิดอาการของความไม่กล้าที่จะรับผิดแม้ว่าเราจะเป็นคนทำแก้วแตกอะทีนี้มันผูกกับการเป็น Cycle Breaker ยังไงหญิงเองก็ไม่ได้รู้จักคำนี้ในแง่ของจิตวิทยาหรือว่าอะไรที่ลึกซึ้งนะคะแต่ก็แค่รู้สึกว่าบางทีมันก็อาจจะมีเหตุผลที่รองรับอยู่ที่เราอาจจะไม่รู้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย พฤติกรรมแต่ละอย่างของแต่ละคนนะคะมันมีเหตุที่มาที่ไปที่เราไม่รู้เนาะบางคนเขาเกิดก่อนเราเรายังไม่เกิดเราก็ไม่รู้ว่าตอนช่วงเวลาที่เขาเป็นเด็กเนี่ยเขาถูกเลี้ยงดูมาอย่างไรหรือมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เขาช็อกเกิดความกลัวแล้วสิ่งนั้นเนี่ยมันก็ถูก จดจำลงไป ภายเข้าไปในจิตของเขาเนาะอันเนี้ยทีนี้ดังนั้นเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะดีกว่าที่ถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ได้ส่งต่อสิ่งนี้ไปยังลูกไม่ได้ส่งต่อสิ่งนี้ไปยังหลาน ถ้าหากเราเป็นโสดเนาะข้อดีของการเป็นโสดเราก็อาจจะมีเวลาที่ได้กลับมา คลายปมของตัวเองค่ะสังเกตตัวเองแล้วก็สังเกตคนรอบข้างสังเกตดูว่ามันมีเหตุการณ์หรือเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นกับเราซ้ำๆแล้วทำให้เรารู้สึกไม่โอเค อันนี้เป็นข้อดีที่หญิงมองเห็นนะ อีกทั้งการที่ การที่เรา ไม่มีครอบครัวหรือว่าไม่ได้แต่งงานหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะมันก็ อาจจะ ดีในอีกแง่หนึ่งที่ว่า ถ้าหากเรายังแก้ไขปมที่มันยังอยู่กับตัวเราโดยที่เราอาจจะรู้ตัวและไม่รู้ตัวเนี่ยถ้าเรายังไม่ได้แก้ไขปมเหล่านี้ที่มันตกทอดมาหรือว่าเรารับเอามาจากบรรพบุรุษของเราเนี่ย แล้วเราแต่งงานหรือว่ามีลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีโอกาสและมีความเป็นไปได้นะที่ถ้าหากเราไม่รู้ ว่าเรากำลังมี บาดแผลที่มันอยู่ภายในเนี่ยมันก็มีโอกาสค่ะที่เราจะ ส่งความกลัวเนี้ยต่อไปยังลูกของเราต่อไปยังหลานของเราเพราะว่าโดยธรรมชาติเนี่ย เรา มันก็ยากที่เราจะเห็น เหมือนยากที่เราจะเข้าไปส่องตัวเองเนาะเพราะว่าในชีวิตประจำวันของแต่ละคนน่ะมันก็ยุ่งแล้วก็วุ่นวายไปกับการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการหาเงินการดูแลตัวเองการต้องหาอาหารทำอาหารการจะต้องทำงานสิ่งเหล่านี้ มันค่อนข้างจะกินเวลาในแต่ละวันของเราไป ถึงบอกว่ามันก็จะยากที่เราจะ มีโอกาสได้สะท้อนตัวเองงั้นกลับมาที่ประเด็นที่ว่าการที่เรา ไม่มีครอบครัวในขณะที่เรายัง ไม่รู้ว่าตัวเองมีปมอะไรฝังอยู่เนี่ย ก็อาจจะ เป็นการ save ทั้งตัวเราเองด้วยที่จะไม่เผลอไผลเนาะ นำความที่เรายัง ไม่มีวุฒิภาวะหรือว่านำความกลัวของเราเนี่ยให้มันถลายไปแล้วก็ออกมาเป็นพฤติกรรมที่เราไป ใช้กับคนอื่นโดยเฉพาะคนที่ เป็นลูกของเราเป็นหลานของเราเป็นคนที่อยู่ เป็นคนที่มาทีหลังอย่างเงี้ยเนาะทีนี้ ถามว่า แล้วเราจะทำอย่างไรเราจะทำอย่างไรที่จะกลับไปสะท้อนดูว่ามันมีอะไรที่ยังเป็นปมของเราอยู่หญิงก็คิดว่า มันก็น่าจะเริ่มจากง่ายๆเลยอะค่ะเริ่มจาก อาจจะมอง เข้ามาสำรวจตัวเองค่ะว่าตอนนี้เรารู้สึกอย่างไรชีวิตของเราอยู่ตรงไหนแล้วอะไรคือสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา บางคนอาจจะปรารถนาที่จะ มีความสุข มีความสงบ หรือว่าปรารถนาที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรง หรือบางคนปรารถนาที่จะมีครอบครัว ปรารถนาที่จะสานความสัมพันธ์กับใคร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มที่จะ มีการสานสัมพันธ์กับคนอื่น สิ่งที่เราต้องพึงระมัดระวังก็คืออย่างที่หญิงบอกว่าทุกคนเนี่ย จะมีความกลัวของเราลึกๆในบางเรื่องอยู่นะคะ บางคนก็อาจจะหลายเรื่องแหละ สิ่งเนี้ยมันก็จะ หล่อหลอมเราให้กลายเป็นพฤติกรรมบางอย่าง เป็นปฏิกิริยาในการป้องกันตัวเองบางอย่าง อย่างบางคนเนี่ย อาจจะ กลัวการขัดสน กลัวการลำบาก ก็จะต้อง มองหาความมั่นคงในชีวิต เมื่อเรามองหาความมั่นคงในชีวิต เราก็ต้องหารายได้ หาเงิน หาอาชีพ เมื่อเราหารายได้ หาเงินอาชีพ เราก็อยากที่จะมีเยอะๆ เพื่อที่เราจะมั่นใจว่าเราจะมั่นคงพอ อันนี้ก็คือผลต่อเนื่องที่มาจากความกลัวการไม่มั่นคงเนาะ หรือบางคนอาจจะกลัวการอยู่คนเดียว กลัวความเหงา เขาก็จะเริ่มที่จะหาสิ่ง อื่นๆเข้ามาเป็นเพื่อน บางคนอาจจะใช้การมีเพื่อนคือเป็นมนุษย์เนี่ยนะคะ อยากมีแฟนและอยากมีคนใกล้ชิด อยากมี สัตว์เลี้ยงหรืออะไรเหล่านี้เพื่อมาบริหารความเหงาของตัวเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่หญิงบอกนะคะว่า เรา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มที่จะไปเกี่ยวข้องกับคนอื่น หรือว่าดึงคนอื่นมาเกี่ยวข้องกับเราเนี่ย มันก็จะเริ่มที่จะมีการพัวพันของกรรมเนาะ กรรมในที่นี้ไม่ได้ให้มองในเชิงที่เป็นการน่ากลัวหรืออะไร แต่กรรมในที่นี้ก็คือทุกอย่างมี cause and effect นะคะ cause and effect หมายความว่าเมื่อมันมีเหตุมันก็จะมีผล เมื่อเราเป็นผู้สร้างเหตุบางอย่าง เข้าไปพัวพันและเราก็ส่งพลังงานบางอย่างออกไป ถ้าเกิดพลังงานนั้นมันเป็นพลังงานของความรัก เป็นพลังงานที่ปลอดภัย เป็นพลังงานที่ไม่ได้มีความกลัวเข้ามาผสมเนี่ย ผลที่จะออกมามันก็ย่อมดี คนที่เกี่ยวข้องในพลังงานของเราที่ปล่อยออกไป ผู้รับพลังงานของเราคือคนใกล้ชิด คนในครอบครัว เขาก็จะไม่ได้รับผลกระทบ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้า cause and effect ที่เราทำเรามีความกลัว ถ้าเกิดการมีใครสักคนเป็นเพราะว่าเรากลัวการอยู่คนเดียว ดังนั้นการที่เราจะ react หรือส่งปฏิกิริยาออกไปยังคนคนนั้น หรือว่าการดำเนินชีวิตของเราเพื่อที่จะรักษาความปลอดภัยของเราเนี่ย มันก็จะ อาจจะเริ่มมีความไม่ตรงตามจริงนะคะ พอมันไม่ตรงตามจริงเนี่ย มันก็จะเริ่มเฉ พอมันเริ่มเฉปุ๊บ มันก็มีการเบี่ยงเบนเนาะ พอมันมีการเบี่ยงเบนปุ๊บ มันก็จะ เขาเรียกว่า มันก็จะ ยังไงดีล่ะ มันก็เหมือนมันจะเริ่มมองไม่เห็นว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำ อะไรคือสิ่งที่ไม่ควรทำ จะเริ่มมองไม่เห็นว่าความสมดุลมันอยู่ตรงไหน อันนั้นก็เป็นจุดที่ ต้องเริ่มที่จะ ระมัดระวังขึ้นมาเนาะ ก็กลับมาที่คำถามว่า Cycle Breaker หญิงก็เลยคิดว่า มันก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะคะ การที่เรา ยังไม่ได้มีครอบครัวหรืออะไรแบบนี้ มันอาจจะเป็นการ ดีที่สุดแล้วสำหรับเรานะ เวลานี้ก็ได้ ดีที่สุดแล้วสำหรับคนรอบข้างนะ เวลานี้ก็ได้ เพราะว่าการที่เรา อยู่เพียงลำพัง เราก็สามารถที่จะ ตรวจสอบตัวเองได้มากนะคะ มีเวลาในการเข้าไปขัดเกลาตัวเองได้มาก มีเวลาที่จะกลับไปเคลียร์ปมของเราได้มาก และทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราโอกาสที่เราจะไปกระทบกระทั่งกับคนอื่น ในขณะที่เราเองยังคลี่คลายปมของเราไม่หมดเนี่ย มันก็จะมีน้อยเนาะ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อดี อีกมุมหนึ่งที่เราอาจจะมองไม่เห็น แต่ว่ามันมีประโยชน์มหาศาลมากๆเลยในแง่ของการพัฒนาตัวเอง แล้วก็ หวังว่า คลิปนี้นะคะ อาจจะให้ประโยชน์กับใครบางคนได้เนาะ ว่าการเป็นโสดมันก็ไม่ได้แย่เสมอไป อีกทั้งเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มที่จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับผู้คน ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่ครองและลูก สิ่งที่เราต้องพึงระวังก็คือกลับมาสำรวจตัวเองเยอะๆ ว่าสิ่งที่เราทำเนี้ย มันเป็นสิ่งที่เป็นเพียงการตอบสนองต่อความกลัวของเราหรือเปล่านะ หรือว่ามันมาจากความรู้สึก ใสๆบริสุทธิ์ใจของเราจริงๆ อันนี้ต้องดูให้ชัดเจนนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ